เอ้ยแล้วทีมนู้นแม่งด่ายับเลยเหรอ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบแนวทางการเล่น Omen เจอทีม toxic ปากดี และแนวทางการเล่น Omen เกมตามมีทั้งวิธีการออกของวิธีการใช้ skill และเทคนิคการเล่น Omen ให้แบกได้ดูได้ในคลิปนี้เลยนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีเอลซูคิกซี่แล้วก็ทาร่านะครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องเปิด offlane แล้วนะเกมนี้เนี่ยผมจะเลือกมาเป็น Omen นะครับผมสาเหตุที่เราเลือกมาเป็น Omen นะถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่การแบนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะแบนฟอร์เรนไปแล้วนะตัวที่มันแพ้เยอะๆเนี่ยก็จะมีฟอเรนติโนกับมีน่านะครับ2ตัวนี้เนาะตอนนี้เนี่ยพอฟอเรนติโนโดนแบนแล้วเราก็สามารถเปิด Omen ได้แล้วนะส่วนมีน่านี่เราก็จะไม่ค่อยกลัวนะครับเพราะว่าในตำแหน่ง offlane เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเอามีน่ามาเล่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวมันช้านะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ปิดด้วยอ้อยแล้วก็หยานนะครับสำหรับอ้อย Omen ก็สู้ได้นะครับแล้วก็หยาน Omen ก็สู้ได้ในช่วงต้นเกมนะแต่ late game เนี่ย Omen จะสู้ตรงๆกับหยานไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูในเกมผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @MeloTopUp นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมของ Omen กันนะว่าผมเนี่ยจะเล่น Omen เดินเกมยังไงนะครับผมแล้วก็ยืนเลนเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับ Omen ของผมเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะอัพ skill 1มาก่อนนะครับพอเราเลเวล2เลเวล3เนี่ยเราก็จะอัพเป็น skill 2นำเนาะสาเหตุที่เราเอา skill 1มาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเราเอา skill 1มาเนี่ยในช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงเลเวล1เนี่ยเราสามารถ trade กับฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะครับเวลาเราตีไปเรื่อยๆแล้วฝั่งตรงข้ามจะหนีแล้วก็ skill 1กระตุกหรือว่า skill 1เนี่ยทำลายจังหวะนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผมจะทำยังไงนะครับสำหรับการเล่น Omen เนี่ยก่อนที่เราจะเข้า fight หรือว่าจะ trade เนี่ยเราพยายามเก็บให้ครบ4 stack ก่อนนะเพราะว่า stack ที่5เนี่ยมันจะได้ตีเร็วนะครับตอนนี้ผมก็เก็บ stack อยู่เนาะแล้วจังหวะนี้ผม skill 1เนี่ยผิดทางนะครับผมไม่ได้ set skill ไว้เนาะ skill มันเลยล็อกมั่วนะครับผมก็เลยเสียจังหวะไปนะครับตอนนี้จะเห็นว่าหยานเนี่ยเลเวล2ก่อนนะเราก็เลยโดน solo queue ไปนะครับคือจังหวะนี้ถ้าเรา skill กระตุกถูกทางเนี่ยผมว่ายังไงเราก็ชนะนะครับแต่ผมไม่ได้ set skill ไว้เนาะก็เลยทำให้จังหวะนี้เราเสีย first ไปแบบเสียได้นะครับเมื่อกี้ถ้าเรากระตุกโดนก็ฆ่าได้แน่นอนเนาะตอนนี้เนี่ยเงินเราตามหยานอยู่ประมาณ300นะครับผมก็ ไม่ได้แย่นะตัวเราสู้ต้นเกมได้อยู่นะครับ ตอนนี้เลนบนก็เหมือนจะแพ้เนาะ
ลูกกาเป็นยาอ่อน
ระหว่างนี้ก็ทาร่าพิมพ์มาด่านะครับผมด่าทีมเราเนาะระหว่างนี้หยานมาแล้วก็หาจังหวะเล่นเลนนะครับพยายามใช้ skill 2ตอนที่เราโดน damage นะเพราะว่า skill 2 Omen เนี่ยมันสะท้อน damage ด้วยแล้วก็ลดความเสียหายด้วยนะครับถ้าเรากด skill 2ถูกจังหวะเนี่ยเราสามารถ trade ได้นะตอนนี้พอเคลียร์ creep หมดแล้วเราก็กลับมาในป้อมก่อนนะรองเท้าของเราเกมนี้นะเราจะออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นกายภาพซะส่วนมากนะเราจังหวะนี้เนี่ยหยานเหมือนจะมาต่อ
อย่างยากเลย เขาเล่นตั้งสกิล
skill เรานะแล้วก็ skill 1กระตุกไปแล้วก็ skill 2เพื่อลด damage ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปเห็นไหมจังหวะที่หยานกระโดดทุบเนี่ยเราก็จะใช้ skill 2เนาะ พอเราเอาอะไรเสร็จนะครับผมแล้วก็มามังกรต่อนะครับหยานตอนนี้เคลียร์ creep อยู่นะวันเดอร์เนี่ยเขาเติมล่างนะครับเราไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะ ระหว่างนี้ตีมังกรเสร็จนะก็พยายามไปเล่นกับเพื่อนนะครับแต่จะเห็นว่าหยานเนี่ยไม่สู้แล้วนะพอหยานไม่สู้แล้วเนี่ย เพื่อนเราติ๊กเอา dark นะครับเราก็ต้องรีบมาช่วยนะถ้าเรารีบมาช่วยเอา dark ช้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะมาปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีจังหวะเอา dark นะครับเราควรรีบมาช่วยนะจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าคิกซี่อยู่ในพุ่มเนาะเราก็ skill 2เพื่อลด damage นะครับพอเอา dark เสร็จแล้วก็มาเคลียร์เลนเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนเล่นกันไปเนาะเราพยายามเคลียร์ก่อนแล้วก็ไปเติมเพื่อนก่อนนะถ้าเป็นไปได้นะครับจังหวะนี้เราเคลียร์เลนเสร็จแล้วเราไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับบ้านก่อนเนาะสำหรับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยทุกคนจะเห็นผมออกเป็นเชอริเคนนะครับผมก็คือดาวกระจายสีแดงๆเนาะพอเราออกชูริเคนเสร็จเนี่ยเราก็จะออกเป็นตัดเลือดนะครับเราจะยังไม่ขึ้นทารอนนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังเลือดน้อยอยู่เนาะเราออกทารอนมาเนี่ยไม่คุ้มนะครับเราก็เลยออกตัดเลือดมาเพื่อที่จะมาตัดทาร่าแล้วก็เอามาสู้กับหยานด้วยนะเพราะว่าหยานเนี่ยมี
ตัดเลือดค่อน
skill ดูดเลือดนะครับพอเรามาถึงเลนเราก็เคลียร์เลนก่อนนะแล้วจังหวะนี้เนี่ยหยานเหมือนจะเล่นนะครับเราก็จับแล้วก็ตีเนาะระหว่างนี้ก็ตีไปนะครับผม skill 1กระตุกแล้วก็ skill 2รัวๆนะครับผมช็อตนี้เราก็ได้ kill หยานไปเนาะพอเราได้ kill หยานเสร็จแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเราก็มาเอา creep เล็ก creep น้อยก่อนนะไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือว่า creep ป่านะครับ ระหว่างนี้จะเห็นว่าป่าเนี่ยไม่ได้มาเล่นล่างเนาะเราก็ตัด creep ไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันอยู่นานเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะ พอเราตัด creep เสร็จเนี่ยเราก็มาเคลียร์ creep เลนเหมือนเดิมนะครับ พอเราเคลียร์ creep เลนเสร็จก็เหมือนเดิมก็มาเอามังกรนะครับเร่งการเงินเนาะ เมื่อกี้ถ้าใครดูแชททันนะครับผมจะเห็นว่าทาร่าเนี่ยปากแซบนะด่าทีมเราเนาะไม่รู้ว่าไปเกิดประเด็นอะไรกันนะครับตอนนี้เราตีมังกรเสร็จแล้วเนาะพอเราตีมังกรเสร็จเนี่ยจะเห็นว่า creep กลางเนี่ยยังไม่มีใครรับนะครับผมก็จะวิ่งไปรับ creep กลางก่อนนะ เราจะวิ่งอยู่2เลนนะครับก็คือเลนกลางแล้วก็เลนตัวเองเนาะ ตอนนี้เรามารับ creep กลางก่อนนะครับผมจะเห็นว่าหยานมานะเราก็เลยจะหาจังหวะเล่นนะครับแต่ใน minimap เนี่ยอ้อยโผล่ด้วยนะผมก็เลยต้องถอยก่อนนะครับ ระหว่างนี้หยานก็อยากเล่นเยอะนะกระโดดฟันเราเรื่อยๆเลยนะครับ พอรับ creep กลางเสร็จแล้วเราก็ไปรับ wave ล่างต่อนะครับคือวิ่งอยู่2เลนนะครับ ระหว่างนี้เราก็มารับล่างเนาะ จังหวะที่เรามารับล่างนี้ที่จริงเนี่ยต้องมีคนกลางๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรอเคลียร์ล่างเนาะระหว่างนี้เราจะให้ฝั่งตรงข้ามตีก่อนแล้วก็ flick กระตุกนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ตีป้อมเนาะก็เลยไม่ได้เกิดอะไรนะครับจังหวะเมื่อกี้ถ้าฝั่งตรงข้ามตีป้อมผมก็จะ flick แล้วก็กระตุกแล้วก็จับขาป้อมแล้วก็ตีตายเนาะ
โดนไปหนึ่ง
แต่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตีนะครับ
โดนไป กี่ตัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรารับล่างแล้วแล้วก็เลนกลางเนี่ยเหมือนฮายาเตะจะไปนะแต่ฮายาเตะเนี่ยไม่ได้ดูเลนกลางนะครับ จะเห็นว่าฮายาเตะเนี่ยรีบวิ่งไปบนเลยนะซึ่งป้อมบนกับป้อมกลางเนี่ยป้อมกลางเนี่ยสำคัญกว่านะครับ จะเห็นว่าพอฮายาเตะจะมารับกลางเนี่ย ก็ไม่ทันแล้วนะอ้อยก็ตีกลางแตกแล้วนะครับ จริงๆถ้าเป็นไปได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะคือถ้าป้อมเลนล่างหรือว่าเลนบนแตกเนี่ยเราปล่อยไปได้นะครับแต่ถ้าให้เลนกลางแตกเนี่ยมันจะเล่นยากนะแล้วตอนนี้ใน minimap เนี่ยฝั่งตรงข้ามบวกกันตรงซ้ายเนาะผมก็รอดักตัวหลุดนะครับ ระหว่างนี้เราก็ต้องใจเย็นๆนะรอดักตัวหลุดเราจะพยายามเกี่ยวอ้อยนะแล้วก็ ulti ใส่อ้อยนะครับแต่มันไปโดนทาร่านะระหว่างนี้เราก็ตีไปนะครับพยายามหลบการยกของคิกซี่นะแล้วก็ได้ทาร่าไปนะครับผมแล้วก็อ้อยเนี่ยฆ่าเพื่อนเราเนาะแล้วก็มาตีอ้อยต่อนะครับเพื่อนเราเนี่ยได้ kill ไป2 kill เนาะ จังหวะนี้ไม่มีเลือดแล้วก็รีต่อนะครับเกมนี้ก็จะเป็นรูปแบบ Omen เกมตามแล้วเนาะถ้าเกมนำเนี่ยมันก็จะโหดกว่านี้นะครับแต่ก็เกมตามก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับ Omen เนาะถ้าเราหาจังหวะจับให้เพื่อนได้นะครับตัวมันก็น่ากลัวอยู่นะครับตัวมันเนี่ยสามารถจับได้ยืนได้แล้วก็ทำ damage ได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากนะครับก็จะเห็นว่าในแข่งเนี่ยเขาก็จะแบนกันบ่อยมากนะแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราก็ไปได้กลางมาอีก1 kill ก็ถือว่าคุ้มนะครับ roam แลก mage เนาะระหว่างนี้เราก็จะรอเคลียร์ creep แล้วก็หาจังหวะเล่นไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเคลียร์เลนอย่างเดียวนะครับผมเวลาเกมตามเนี่ยเราก็ต้องตั้งรับเนาะจะไปเล่นแบบมั่วๆไม่ได้นะครับใครที่ชอบดูรูปแบบเกมตามนะครับเราก็ต้องดูตอนเคลียร์ creep ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกมนำเนี่ยเราก็น่าจะได้ไฟนะครับระหว่างนี้เราได้ตัดเลือดแล้วนะเราก็จะหาจังหวะมาจับให้เพื่อนนะครับ พอเคลียร์เสร็จเราก็จะหาเล่นนะแล้วจังหวะนี้ผมกระตุกแล้วก็ ulti ไม่โดนนะครับเราก็เลยต้องถอยออกมาเนาะ เมื่อกี้ถ้าเรากระตุกแล้วก็ ulti โดนเนี่ยเราก็น่าจะได้ไฟนะครับพอเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราก็มารับเลนบนก่อนนะพยายามคุม wave creep ให้ดีนะครับเราต้องดูตลอดนะว่า wave creep ไหนตกเนาะ เราจะได้ไปเคลียร์นะครับพยายามอย่าเสียป้อมง่ายด้วยนะตอนนี้เนี่ยตรงกลางเขาบวกกันอยู่นะครับพอเราเห็นว่าตรงกลางบวกกันอยู่เราก็จะมารอช่วยเนาะ จังหวะนี้เราก็จะ skill 1แล้วก็ flick นะครับแต่เราดูจาก damage ละไม่น่าพอเนาะ พอ creep เข้าเราก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ รูปแบบเกมตามก็นั่งเคลียร์ creep นะครับจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะพลาดหรือว่าเราจะมีจังหวะเล่นนะระหว่างนี้มี creep อะไรก็ tag ไปนะครับแชร์ตังกันเนาะฝั่งตรงข้ามก็เหมือนพยายามจะอยากเล่นเยอะนะครับโดยเฉพาะทาร่านะเพราะว่าทาร่าเนี่ยเขามั่นใจว่าเขามี ulti สามารถหนีได้เนาะเขาก็เลยแบบเปิด map สูงได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็จะมาหาตัวดักเนาะ อ้อยโผล่ล่างนะครับผมก็จะอ้อมเนาะแล้วก็หาจังหวะจับนะครับระหว่างนี้เราก็เดินไม่ให้เขาเห็นเราเนาะ แต่จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าอ้อยเนี่ยเห็นผมนะครับพอเราเห็นว่าอ้อยเห็นแล้วเราก็เลยพยายามจะเล่นนะครับแต่อ้อยเนี่ย ulti ออกแล้วก็เลยต้องมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะระหว่างที่เราเคลียร์ creep เนี่ยทาร่าน่าจะโดนเพื่อนเราเกี่ยวนะก็คือเล่นเยอะนะครับวันเดอร์มีตัดเลือดแล้วนะ ทาร่าน่าจะหย่องๆไปอยู่นะครับ จังหวะนี้นะ ตอนนี้เคลียร์ creep หมดแล้วเราก็ไปเล่นกลางก่อนนะครับ พยายามหาบวกเนาะคนเราเยอะกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นเอลสุอยู่เนาะเราก็เลย skill 1แล้วก็ flick นะครับแล้วก็จับเอลสุเนาะจังหวะนี้ก็ได้ kill เอลสุไป1 kill นะครับ ตอนนี้เกมเราก็เริ่มกลับมาแล้วนะแต่ก็ยังเป็นรูปแบบเกมตามนะครับ และตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามคนน้อยกว่านะครับเราก็เลยให้เพื่อนเนี่ยไปเอา dark แล้วเราเนี่ยจะมาเคลียร์เลนนะที่จริงเนี่ยฮายาเตะเนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนตี dark นะครับเพราะว่าเป็นตัว damage หลักเนาะ ให้ผมเนี่ยมาเคลียร์คนเดียวก็พอแล้วนะครับผมแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาแย่ง dark ได้นะก็เสียดายมากนะครับแต่ยังโชคดีที่เพื่อนเราเนี่ยไปได้ kill ป่าเขานะแล้วก็เสียวันเดอร์ไปนะครับแล้วก็ได้คิกซี่มาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ fight นี้นะตอนนี้เนี่ยใน minimap เพื่อน fight อยู่นะครับเราก็จะรีบไปช่วยเนาะแต่ฮายาเตะเดี๋ยวตายก่อนนะแล้วก็หาเล่นกับทาร่านะครับ ulti เราจะมาละแล้วก็ไล่เคี่ยนไปนะครับแล้วก็จับแล้วก็ตีเอาชัวร์เลยนะพอเราได้ทาร่าเราก็มาเคลียร์กลางต่อนะครับระหว่างนี้หยานมานั้นเราเห็นแล้วเราก็เลยกระตุกรอแล้วก็เคี่ยนไปนะครับ จังหวะนี้กระตุกแล้วก็ตีไปนะครับ skill 2ไปนะครับเราก็ได้ kill หยานมา kill หนึ่งแล้วก็พยายามจะเล่นกับเอลสูต่อแต่เลือดไม่พอแล้วนะ เราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับจะเห็นว่า skill 2ผมเนี่ยกัน damage ได้หลายรอบมากนะจังหวะที่เอลสูยิงหรือว่าจังหวะที่เอลสู ulti เมื่อกี้นะครับถ้าเรากด skill 2ไม่ทันหรือว่าเราไม่ได้กดเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะสำหรับจังหวะเมื่อกี้นะครับพอเราไม่มีเลือดแล้วก็ถอยมาก่อนนะตอนนี้ถ้าทุกคนมาดูที่ item ผมนะก็จะมีรองเท้าเกราะทารอนแล้วก็ตัดเลือดนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นเกราะสะท้อนนะสาเหตุที่เราออกเป็นเกราะสะท้อนนะครับเพราะว่าเอลซูหยานแล้วก็อ้อยเนี่ยเป็น damage กายภาพนะเราก็จะออกเกราะสะท้อนมาเพื่อให้สะท้อนฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือได้ความถึกด้วยได้สะท้อนด้วยแล้วก็บวกกับ skill 2ของเรานะครับที่มันสะท้อน damage นะมันก็จะสะท้อนแรงยิ่งขึ้นนะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันอีกรอบนะตอนนี้เนี่ยใน minimap นะครับผมจะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยฝั่งตรงข้ามเคลียร์เลนแล้วเนาะเราก็เลยต้องรีบมารับเลนกลางก่อนนะครับแล้วก็เลนล่างเนี่ยเพื่อนเรา fight กันอยู่เนาะพอเราเห็นว่าเพื่อนเรา fight เลนล่างนะไอ้ทาร่ากับอ้อยนะครับผมเหมือนจะวิ่งลงไปเลนล่างนะครับเราก็เลยติ๊กถอยเนาะระหว่างนี้เนี่ยแก๊กเนี่ยติ๊กรวมนะครับใน minimap นะก็จะเห็นว่าแก๊กเนี่ยเดินไปสูงมากนะครับไม่ได้รอเพื่อนเนาะก็เลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยแก๊กโดนลุมไปแบบฟรีๆนะ ระหว่างนี้เราเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า roam เราเนี่ยตายไปแล้วเนาะตอนนี้เราเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังมา buff ฟ้านะครับเราก็เลยจะเอา buff ฟ้าแทนเนาะแล้วก็หยานเนี่ยเหมือนจะมาเอา buff ฟ้านะครับเราก็พยายามจับนะครับแต่จังหวะนี้หยาน skill พอดีนะเราก็เลยต้องเคี่ยนไปแบบธรรมดานะครับ ระหว่างนี้ก็เคี่ยนไปเนาะแล้วก็หยาน flick นะครับแล้วก็เหลือแต่ทาร่านะเราก็พยายามเคี่ยนทาร่าเอาเลือดนะครับ จังหวะนี้ทาร่าก็หนีไปได้นะครับเราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะเราไม่มีเลือดแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นกันไปเองนะพอเราไม่มีเลือดแล้วก็เหมือนเดิมเลยก็ warp กลับบ้านไปรีนะครับระหว่างที่เรา warp กลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู item ชิ้นต่อไปนะชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นกันเวทนะครับเราเอามากันคิกซี่เนาะเราจะออกเป็นกันเวทใหญ่นะครับเพราะว่าเราจะเอาลด cooldown ด้วยนะครับระหว่างนี้รีเลือดเสร็จนะครับก็ดูว่าเลนไหนเนี่ยเพื่อนไม่ได้เคลียร์นะก็จะเป็นเลนล่างนะครับเราก็เลยมารับเลนล่างก่อนนะตอนนี้ก็แค่รอเคลียร์ creep นะครับตอนนี้ใน minimap เนี่ยจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นบนกันนะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเล่นบนเนี่ยเราก็จะเคลียร์สูงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ tag creep ป่าไปนะคือ tag ทุกอย่างนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันแบกได้นะครับระหว่างนี้เราก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเนาะเราก็จะมาเคลียร์ล่างนะครับแต่ระหว่างที่เราเคลียร์เนี่ยเรากลัวฝั่งตรงข้ามมาปิดนะเราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับแล้วใน minimap เนี่ยจะเห็นว่าอ้อยโผล่เนาะเราก็เลยจะหาจังหวะดักอ้อยนะครับแล้วเราเห็นแล้วว่าอ้อยอยู่ข้างหน้านะแต่เราก็ต้องใจเย็นนะครับ ระหว่างนี้ก็วัดความใจเย็นเนาะอ้อยก็อยู่ในพุ่มนะ ผมก็ดูไปนะครับอยู่นิ่งๆนิ่งๆไป เพื่อนบวกตรงกลางก็ปล่อยไปนะครับ เราก็ติ๊กให้เพื่อนถอยก่อนเนาะเพราะว่าเราจะอ้อยแล้วอ้อยโหนมาพอดีนะครับเราก็กระตุกแล้วก็จับเนาะแล้วก็ตีไปนะครับ skill 2จังหวะที่โดน damage เนาะพอหยานมาแล้วก็เล่นต่อนะครับ เคี่ยนยับยับเลยนะจะเห็นว่าหยานก็สู้ผมไปได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็ เคลียร์ creep ไปเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยละก็เป็นเวลาที่เราต้องล้างเลนนะครับระหว่างที่เราเคลียร์ creep เนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ตรงเลนกลางเนาะเราก็จะไปหาเล่นกับเพื่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ ดูไปเนาะฝั่งตรงข้ามว่าใช้ skill อะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะติ๊กบวกเลยนะด้วยความที่คนเราเยอะกว่านะครับ วันเดอร์เข้าลึกไปนะครับแต่ก็แลกกับ mage มาได้เนาะแต่ก็ไม่คุ้มนะครับจังหวะนี้ทาร่ามาเนาะเราก็เคี่ยนไปนะครับ ตอนนี้เราก็ตีไปนะ คือจังหวะนี้ผมจะกระตุกทาร่านะแต่แก๊กดึงพอดีนะครับแล้วจังหวะนี้หยานมาเติมนะ แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมก็เห็นว่า carry เนี่ยไม่ได้มาช่วยนะครับจริงๆ carry เนี่ยควรมาเล่นกับเพื่อนนะเมื่อกี้ เราก็เลยต้อง call เกมนะครับ ระหว่างนี้ทีมเราตายอยู่นะครับเราก็ต้องรอเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะ ถ้าคนเยอะกว่าเราก็จะหาเล่นนะครับแต่ถ้าคนน้อยกว่าเนี่ย เราก็จะ รอตั้งรับนะครับแล้วก็หาจังหวะใหม่นะครับ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับแล้วก็เลนกลางเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเล่นนะแล้วก็มารอซ้อนนะครับตอนนี้เราเห็นเลือดทาร่าน้อยนะเราคิดว่าทาร่า ulti ไปแล้วเราก็เลยจับนะครับแต่จะเห็นว่าทาร่าเนี่ยยังไม่ได้ชั้นตินะ เราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับแล้วอ้อยเนี่ยพยายามจะเอาเพื่อนแล้วนะเราก็พยายามจะมากันนะครับจังหวะนี้เพื่อนเราดึงมาได้แต่ก็หนีไปได้เหมือนกันนะครับพอเลนกลางไม่มีอะไรแล้วเราก็ดูตรง minimap ต่อนะครับ ว่าเราควรไปหาเลนไหนนะ ตอนนี้เราก็จะ call บอกเพื่อนนะคือฮายาเกมนี้เขา split เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา creep หรือว่า split lane เนาะก็บางทีมันก็เยอะไปนะครับจริงๆผมเนี่ยต้องเป็นตัว split นะเพราะว่าผมเนี่ยสามารถสู้ได้ทุกตัวเนาะฮายา split เนี่ยมันขาด damage หลักนะครับแล้วก็มีโอกาสโดนอ้อยเนาะแล้วจังหวะนี้เพื่อนเรา fight อยู่นะเราก็เลยจับทาร่าไปเลยนะครับแล้วก็ได้ kill มาเนาะ ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไป2ตัวเนาะเราตายไปตัวเดียวนะครับเราก็จะเหมือนเดิมพอเรา kill ได้อะไรได้นะครับเราก็จะล้างเลนก่อนเนาะระหว่างนี้เราก็จะดันไปอีก1 wave นะครับการดัน wave นี่ก็คือการที่เราดันแล้วเวลา fight เนี่ยเราจะมั่นใจว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถจบป้อมเราได้นะครับ บางทีก็ต้องดันสูงบางทีก็ไม่ต้องดันสูงอันนี้ก็อยู่ที่รูปแบบเกมเนาะตอนนี้เราดันบนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรีบไปเอา dark นะครับระหว่างนี้เราก็จะลวดไปเคลียร์กลางด้วยนะครับ จริงๆตอนเนี่ยเพื่อนเราต้องเปิด dark แล้วนะ จะเห็นว่าผมติ๊ก dark แล้วก็สั่งโจมตีนะครับ แต่เราจะไม่ไปนะ เพราะว่าเราเห็นอ้อยเนี่ยโผล่บนแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราไม่เปิด dark สักทีนะ เราก็เลยต้องพิมพ์บอกนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย call ไปแล้วเขาก็ไม่ได้ฟังเนาะ อย่างวันเดอร์เนี่ยแล้วจังหวะนี้อ้อยหวนมาพอดีนะครับ เราก็เลยจับแล้วก็เล่นไปเนาะ พยายาม skill 2ให้ตรงจังหวะที่โดน skill นะครับระหว่างนี้ก็ตีไปเนาะ แล้วก็ได้อ้อยมานะครับ พอเราได้อ้อยมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยได้ dark ไปแล้วเนาะ เราก็เลยจะ warp กลับบ้านไปรีเลือดนะ ผมเนี่ยจะให้เพื่อนปล่อยบนนะครับ เพราะว่าเพื่อน fight กันอยู่ตรงกลางเนาะ แต่จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยนะ แล้วก็ fight กันรัวๆนะครับ เราไม่มีเลือดละ ผมก็เลยเลือกที่จะถอยก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเลนล่างเหมือนจะมี fight ต่อนะครับ พอเราเห็นว่าเลนล่างเนี่ยเพื่อน fight ต่อเนาะ เราก็จะรีบไปช่วยนะครับ ระหว่างที่เราไปก็ดู minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้ามจ่ายอะไรไปเนาะ ตอนนี้แก๊กดึงไม่โดนนะครับ ถ้าแก๊กดึงโดนเราก็จะหาเล่นต่อเนาะ ตอนนี้เนี่ยทาร่าเหมือนจะอยากเล่นนะครับ จะเห็นว่าทาร่ามานะ เรามี ulti อยู่เราก็จับไปเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ตีไปเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมพยายามโฟกัส carry อยู่นะครับ หาจังหวะอยู่เนาะ วันเดอร์ไปเล่นแล้วก็เลย flick แล้วก็เอา carry นะครับ แต่ carry เนี่ยไม่ตายเนาะ พอเห็น carry ไม่ตายแล้วก็มาเอาทาร่าต่อนะครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมโฟกัส carry นะ ตัวเราเนี่ยตีทาร่านะครับ แต่ในหัวผมเนี่ยโฟกัส carry นะครับ แต่เสียดายที่ carry ไม่ตายนะจังหวะเมื่อกี้ ระหว่างนี้ถ้าเราดูเวลานะครับผมมันอีก 30 วิเนาะ dark จะเกิดเนาะ ระหว่างนี้เราก็ต้องไม่ตายนะครับ จะเห็นว่าเพื่อนเราไปเล่นกันนะเราก็จะคอยให้เพื่อนถอยนะ เพราะว่ามันไม่ชัวร์นะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปรอกันที่ dark นะครับ wave บน wave ล่างเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นมันม่วงนะครับ ยังไง creep lane เราก็ชนะอยู่ละ จังหวะนี้เราจะหาตัวหลุดมาแล้วก็รอจับนะ ระหว่างนี้ก็รอนะครับเผื่อจะมีตัวหลุดนะ ถ้าหยานเข้ามาเราก็จะรอจับนะครับแต่หยานไม่เข้ามาเนาะแล้วเอลสูเนี่ยเหมือนจะเดินมานะครับ เราเห็นแล้วเราก็ skill หนึ่งเราก็จับแล้วก็ตีไปนะ อย่าตายนะ ออกเลยออกไปเลย ไม่มีเลือดก็ออกไปเลย เอา dark เอา dark เราเพื่อนรีอ่ะเราเอา dark
รอกันพี่รอกัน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 พี่ยัง
ระวังมัน ulti ไปแล้วเฮ้ยดูดแล้วสวย ตอนนี้ก็ รีบมาเลย
เฮ้ยมันติดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ทีเดียวโอ้โหจะไม่ตายด้วยเฮ้ยสวย
ไม่ตายเหรอไม่สวย
เอา dark เลยเปิด dark เลย creep กลางยังไม่ต้องเคลียร์นะ creep กลางปล่อยไปปล่อยไปไม่ต้องเคลียร์ปล่อยมา เดี๋ยวเรามาอธิบายจังหวะนี้นะครับผมสาเหตุที่เราไม่ได้ให้เพื่อนเนี่ยเคลียร์ creep กลางนะเพราะว่าถ้าเราดูจาก wave creep เนี่ย wave กลางเนี่ยมันสูงมากนะครับผมแล้วก็ wave ล่างกับ wave บนเนี่ย creep มันต่ำนะครับ พอ creep เลนกลางมันสูงแล้วนะครับพอ Dark Slayer หรือว่ามันม่วงออกมาเนี่ยเวลามันเดินไปนะครับตรงกลางเนาะ creep มันก็จะสูงนะครับมันก็เลยจะโดนเคลียร์ฟรีเนาะเราก็จะเลยบอกให้เพื่อนเนี่ยกัก creep เลนกลางไว้นะเพื่อที่เวลา creep เข้าเนี่ยมันจะได้เข้าพร้อมกันนะครับนี่ก็คือวิธีการขึ้นป้อมนะก็คือเราควรทำให้ creep เนี่ยเข้าพร้อมกันนะครับถ้า creep เลนใดเลนหนึ่งไปก่อน creep เลนนั้นก็จะโดนเคลียร์ง่ายเนาะ ระหว่างนี้เราเคลียร์ creep เลนข้างสูงแล้วนะครับผมแต่เพื่อนเราเนี่ยไม่ได้เคลียร์เลนบนเนาะจริงๆเลนบนเนี่ยต้องเคลียร์อีก wave หนึ่งนะครับ จังหวะนี้อ้อยก็ไปเคลียร์บนเนาะระหว่างนี้เราก็จะมาเล่นกับมันม่วงหรือว่า Dark Slayer เลนล่างนะบ้านไปตัวเดียวก็พอแล้วเพื่อน มาเล่น
เฮ้ยตัวนี้ต้องเล่นเหรอพี่
เล่นเลย
เนี่ย
ผมเล่นรอแล้วนะมารับหน่อยผมยืนได้
มา
สวย โอ้โหซื้อเกิดไม่ทันลองอย่างข้าง สวยจบเลย จังหวะนี้ก็ได้มา5ตัวเลยนะครับผมเสียดายเนาะเราซื้อเกิดไม่ทันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าหยานเนี่ยจะไม่เล่นต่อนะผมก็เลยแบบชะงักนิดนึงนะครับเมื่อกี้ถ้าซื้อเกิดทันก็น่าจะสวยกว่านี้นะ และทีมเราเนี่ยก็เริ่มพิมพ์ด่านะครับเพราะว่าทาร่าเนี่ยเหมือนจะพิมพ์ด่าทีมเราตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวเรามาอธิบายช็อตเมื่อกี้ก่อนนะครับผมช็อตที่เราเล่นให้เพื่อนนะสาเหตุที่ผมเล่นให้เพื่อนก่อนเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยเรามีจังหวะจับพิกซี่นะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเราดูตรง minimap แล้วว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ใกล้เนาะก็คืออยู่ตรงเลนกลางนะครับผมมาเติมทันเนาะเราก็เลยตัดสินใจเลือกให้ก่อนนะครับอันนี้เราก็ต้องกะ damage ด้วยนะกะ damage กะความถึกตัวเองด้วยแล้วก็ดู minimap เพื่อนด้วยนะครับผมว่าเพื่อนจะมาตามทันไหมนะคือเมื่อกี้ถ้าเพื่อนเรามาไม่ทันเนี่ยเราก็อาจจะตายฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าการที่ผมเพิ่มเสียงเกมระหว่างเล่นไปเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับผมหรือว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมจะได้กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะสำหรับคลิปแนวทางการเล่น Omen ในตำแหน่ง offlane ก็จบไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ